เจสันอินยูเอสเอไม่สิตอนนี้อยู่ที่ไทยเนาะเจสันอินไทยแลนด์นะฮะวันนี้เจสันก็จะไปเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะ,ะนทุกคนได้ซื้อตั๋วรถไฟไปแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งมันจะออกเดินทางตอนเวลา1 3 1 0นแล้วก็ไปถึงที่จังหวัดนครปฐรมตอน1 4 1 0นโดยใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงนั่นเองแล้วก็ตอนนี้นะฮะอยู่ที่สถานีกลางอะ,อะไรนะชื่อใหม่ชื่ออะไรนะชื่อก่อนน้านมันคือชื่อว่าสถานีกลางบางซื่อถูกไหมจะไม่ผิดแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นสถานีกลางอภิ ช่ไหมก็จะไม่โอเคก็ประมาณนี้นะฮะตอนนี้ที่สถานีกลางก็นะฮะบรรยากาศคือค่อนข้างดีเลยนะฮะแบบทําใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนตัวก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันเนาะก็ถึงเวลาได้สํารวจว่า explore ที่สถานีนี้และแล้วก็แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือส่วนตัวไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเดี๋ยวว่าจะหาอะไรกินแถวนี้สักก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางไปที่อ่านครปฐมกันนะฮะโอเคโอเคโอเคนั่นแหละหาอะไรกินก่อนนะฮะ อนนี้นะฮะก็กาลังเดินชมอยู่ในสถานีกลางกรุงเทพพิวัตรทุกคนก็คือมีร้านอาหารมาเปิดในสถานีบ้างนะฮะอะไรบ้างแต่ทุกคนอย่างน้อยก็เนาะมีอะไรให้เราสามารถซื้อทานได้เนาะเพื่อแบบวาหายหิวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะยังไม่ได้กินอะไรเลยนะฮะเนี่ยอก็มีแบบพวกร้านเบอร์เกอร์ร้านข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะข้าวหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกน้ําค้าอะไรต่างๆเงี้ยเออให้เราได้หายรอดรองท้องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งถือว่าดีเลยนะอ่า เดี๋ยวขอไปหาอะไรกินก่อนนะทุกคนและเดี๋ยวจะพาทุกคนชมบรรยากาศภายในรถไฟเพิ่มเติมแล้วก็บรรยากาศเส้นทางที่จะไปจังหวัดนครปฐมวันนี้คุณผ้ม ก็ครับทุกคนตอนนี้เจสันก็มาถึงที่จังหวัดน,นครปฐมแล้วนะฮะก็นี่เป็นการมานครปฐมครั้งแรกนะนะฮะ,ะโอเคหุ้ยข้างหลังรู้สึกว่าตรงนั้นใช่ไหมที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ,ะพระปฐมเจดีใช่ไหมคือส่วนตัวอยากจะมาที่นั่นมากเพราะคือไม่เคยมาที่นั่นมา ไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนนะทุกคนนะคะตื่นเต้นมากเลยและนี่ก็คือการตลอนทัวร์ของเจสันนะฮะอย่างที่บอกตอนนี้ไม่ใช่ว่าเจสันอินยูเอสเอตอนนี้ก็คือเจสันอินไทยแลนด์นะฮะก็คือมาเที่ยวในประเทศไทยซึ่งตอนนี้มาที่จังหวัดนคปรปฐมนั่นเองมาดูกันซิว่านาคปรปฐมจะมีอะไรน่าสนใจมางนะฮะเอแต่ที่มาว่าของกินอ่ะถูกแล้วก็อร่อยมากแถมมีที่เที่ยวเยอะมาก้วยทุกคนนะฮะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันเลยในคลิปนี้ คนคือเพิ่งลงมาจาัดฐานรถไฟเมื่อกี้ก็คือแบบมีแบบร้านค้าของกินเยอะมากแถวนี้นะฮะแล้วก็ข้างหลังเจสันนะฮะมอบมาถึงสถานรถไฟปุ๊บก็คือเห็นเลยนี่พระปฐะมเจดีนะฮะทุกคนแบบสีทองสง,งา่าสวยงามมากๆเลยส่วนตัวอย่างที่บอกว่าเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะฮะอยากจะไปสำรวจแล้วก็บรรยากาศแบบมากเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนี่คือหนึ่งในจุดท่องเที่ยวชื่อดังของ,งยอรหวัดนคะรปทมทุกคนรวมถึงเส้นเหน่อและเส้นมากนะฮะ เนี่ยพอกลับมาจอดอเมริกามาที่นี่ก็คือแบบอยากมาเที่ยวที่นี่ที่แรกเลยนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอ้ยพูดกี่รอบเลยเจสันเออคือแบบมันประทับใจมากเลยอ่ะมันสวยจริงๆนะฮะดูดินี่เราก็มาถึงด้านหน้าเพราะผมใจดีแล้วคือแบบโอ้โหมันสวยจนบรรยายกับแบบเป็นคาพูดไม่ได้อะทุกคนมหดูดิลิ้นพันมาแล้วนะฮะอืมอากาศร้อนก็จริงแต่เราได้มาถึงสถานที่ที่เราอยากจะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองเข้าไปชมข้างในดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะโอ้โหคือดีมาก เอาละครับทุกคนวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องวัดพระปฐมเจดีกันสักหน่อยนะครับโดยวัดพระปฐมเจดีเนี่ยเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีอำเภอเมืองจังหวัดนคนรปฐมโดยมีจุดเด่นที่สําคัญก็คือพระปฐมเจดีหรือพระถมเจดีซึ่งเป็นเจดีที่ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้องค์พระปฐะมเจดีย์ปัจจุบันนี้เป็นพระเจดีย์ทรงลังกาแบบสุขโขทยัยสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งสร้างครอบเจดีย์เดิมถึงสององค์ได้แก่ เจดีทรงสถูปยานจีตามแบบอินเดียยุคพระเจ้าอโศกมหาราชและเจดีทรงของแบบโบราณน,นั่นเองครับนอกจากองค์ปถมเจดีแล้วในลานชั้นลด,ด้านทิศใต้องค์พระปฐมเจดีและพระอุโบสถยังมีพระประธานพระพุทธรูปสิลาขาวซึ่งเป็นสองในสี่พระพุทธรูปประทับนั่งห้อยพระบาทปางแสดงธรรมที่สร้างขึ้นในยุคธราวดีอีกด้วยนั่นเองครับ โดยการเดินทางจากกรุงเทพมาที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยสามารถเดินทางด้วยรถไฟได้โดยใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒนะฮะมาที่นครปฐมเลยทุกคนโดยสามารถนั่งสายกรุงเทพมาที่สุไหโกลกได้นั่นเองครับทุกคนแล้วก็นะฮะค่าเข้าชมที่พระปฐมเจดีเนี่ยสำหรับคนไทยนั้นฟรีแต่สำหรับชาวต่างชาติก็คืออยู่ที่60บาทนั่นเองครับทุกคนเอาละครับหลังจากนี้เราต้องมาดูกันแล้วครับว่าบรรยากาศภายในของพระปฐมเจดีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็รอติดตามชมในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเมื่อคีส่วนตัวเจสันก็ได้ไปสักการะ,ะท่านพระปฐมเจดีย์แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็หลังจากนี้ส่วนตัวก็คิดว่าจะเดินชมสำรวจบ,บรรยากาศของตัววัดพระปฐม JD เจดีย์เล็กน้อยนะทุกคนเพราะวัาสถาปัตยกรรมที่นี่คือมันสวยงามมากทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าจิตใจสงบด้วยนะฮะพอเดินไปรอบๆวัดเนี่ยหลังจากนี้นะฮะหลังจากที่เดินชมพระมหาเจดีย์เสร็จแล้วปุ๊บก็จะลงไปข้างล่างนะเพื่อไปหาอะไรทานต่อนั่นเองทุกคนนะฮะ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับโดยองค์พระปุมเจดีย์เนี่ยเป็นปูชนียสถานอันสาคัญของประเทศไทยอยู่ภายในวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานและเชื่อว่าเป็นที่ประดิษฐา,านของพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระโคตมพุทธเจ้าอีกด้วยนั่นเองครับ ซึ่งองค์พระพุทมเจดีเนี่ยเป็นเจดีใหญ่รูปลักษณคังควาปากผายมหืมาโครงสร้างเป็นไม้ซูงรัดด้วยโซ่เส้นมหืมาเก่ออิฐถือปูนประดับด้วยกระเบื้องปูทับประกอบด้วยวิหารสี่ทิศกำแพงแก้วสองชั้นถือเป็นเจดีที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วยนั่นเองครับเป็นที่ประดิษ,ษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเป็นที่เคารพสักการะบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกแล้วก็ทางวัดนะฮะกำหนดให้มีงานเทศกาลมัสการองค์พระพุทมเจดีในวันขึ้น 1 2ค่าเดือน12ถึงวันแรม5ค่าเดือน12รวม9วัน9คืนเป็นประจําทุกปีอีกด้วยนั่นเองครับทุกคนและนี่ก็คือประวัติเบื้องต้นของพระปฐมเจดีนั่นเองครับทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามีความทั้งอิ่งใหญ่อลังการสวยงามตระการตามากๆเลยแถมยังมีประวัติศาสตร์ยาวนานอีกด้วยนั่นเองครับทุกคนถ้าใครสนใจนะฮะสามารถแวะชมได้เลยซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนั่นเอง ละครับทุกคนหลังจากได้มาทําบุญที่วัดประถมเจดีย์แล้วนั้นต่อไปก็จะเป็นการตามล่าหาของกินในจังหวัดประมประถมกันทุกคนเราเดูซิว่าจะมีของกินอะไรที่น่ากินบ้างแต่ที่แน่คือที่นี่ทั้งถูกแล้วก็ราคาแบบดีอีกด้วยเอออันเดียวกันดีกว่าทงอร่อยแล้วก็ราคาถูกด้วยนั่นเองทุกคนไปชมกันเลยเนะครับ เพิ่งเปิดทุกคนเราเหมือนว่าจะมาเร็วไปหน่อยแต่นั่นแหละนะฮะทุกคนพอดีมันต้องกลับกรุงเทพงไงตอนเย็นเนี้ยไม่ใช่ลเลยหราก็เลยต้องมาหาอะไรกินด้วยเนี่ยอะไรด้วยนะฮะแต่ก็มีหลายร้านนะที่เปิดแล้วแถวนี้ทุกคนเดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรกินแถวนี้แล้วทุกคนอย่างเราก็ต้องใส่อะไรล,ลงท้องน้องทุกคน <c oughs> นะฮะ <c oughs> ก่อนทักต้องเดินด้วยท้องทุกคนจริงๆ ของกินของดีแถวนครปฐมมีอะไรบ้างนะฮะตรงนี้ทุกคนแต่ว่าแบบจากที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ตอนต้นคลิปก็คือแบบเออมีของกินเยอะมากนะฮะเยอะมากนะฮะแถมราคาย่อมยาวด้วยต้องมาดูแล้วนะฮะว่าจะต้องกินอะไรดีโอเคโอเคเล s ส์ อย่างแรกที่มาซื้อกินในนครปฐมก็คือน,นมเย็นทุกคนเพราะว่าไม่ได้กินแบบมานานมากแต่อนั่นแหละนะคะตีปีไม่ได้ไม่ได้กินเลยนมเย็นอย่างนี้ม่รอชิลละอืมนี่แหละนมเย็นของแท้อร่อยสุดๆนะฮะยี่สิบห้าบาทคือถูกมากอ่ะทุกคนแบบแถวนี้เครื่องดื่มทุกอย่างราคาถูกจริงๆทุกคนแบบโหแบบถูกใจเป็นสุดเลยนะฮะนี่แหละนะฮะนครปฐมทุกคนหน้ารัดปสมเตดีคือดีมาก จะบอกว่าของกินในจังหวัดพระนครปฐมเนี่ยคือเยอะมากจริงครับทุกคนจากที่เยสันได้เดินชมรอบๆนะฮะมีทั้งอาหารก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะฮะน้ำต่างๆทุกคนคือปกติที่เยสันไม่ได้กินมานานมากทุกคนคือที่อเมริกาของพวกนี้แทบจะหาไม่ได้เลยทุกคนถ้าไม่ใช่อยู่ตามเมืองใหญ่ๆจริงๆหรือแม้แต่ตามเมืองใหญ่ๆเองหลายๆครั้งในอเมริกาคือยังหายากมากเลยครับทุกคนแต่นี่แหละพอได้มาถึงที่นี่แล้วนะฮะก็ต้องมาซื้อของกินหน่อยอะไรหน่อยแถมราคาที่นี่นะฮะยังถูกมากด้วยอย่างน้ําเมื่อกี้ที่เยสันซื้อนะ ราคา25บาทท่านั้นเองทุกคนคือแบบถูกประหยัดเงินแถมอร่อยด้วยนั่นเองนี่แถมเราได้มาชมตัวเมืองของจังหวัดนคนปรปฐมอีกด้วยนะฮะชีวิตของผู้คนที่นี่เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างทุกคนคือมันดีมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเจ๊ฝนขอตัวไปเดินชมรอบๆบรรยากาศของจังหวัดนคนปรปฐมเพิ่มเติมนะครับทุกคน นี่แหละทุกคนนะฮะสิ่งที่อยากกินมันก็คือลูกชิ้นแบบนี้แหละนะฮะร้านข้างทางทุกคนแบบลูกชิ้นเด็ดน้ำจิ้มเด็ดเลยพวกนี้อยากกินมานานแล้วเพราะที่อเมริกามันไม่มีอะฮะยากมากทุกคนประมาณนั้นแหละโอเคนะฮะนี่แหละคิดถึงคิดถึงที่ตึกสุดถเลยอาหารไทยต่างๆนะโดยเฉพาะอาหารสตรีทฟู้ดหรืออาหารข้างทางแบบนี้นั่นเองทุกคนนะและยิ่งช่วงนี้ก็คือหลักนักเรียนเลิกเรียนกันพอดีเนาะทุกคนแบบร้านค้าก็เริ่มมาเปิดกันแล้วอะไรเงี้ยทุกคนคือดีมากนะฮะเนี่ยตามล่าหาของกินของเทดูดิ ไอโซดาอันนี้ซื้อมาจากเซเว่นไงพอดีแบบเหนื่อยไม่ไหวเลยแบบต้องเติมอะไรที่เป็นแบบโซดาโซดาหน่อยส่วนลูกชิ้นได้จากข้างทางเมื่อกี้คือน้นแหล่นะฮะเออประมาณนี้โอเคทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปมาจังหวัดนะคปรปฐมในวันนี้นะก็ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามเพื่อชิมเดียร์อีกโอเคฝักไว้ด้วยนะ,ะทุกคนสัตว์เก้าเด่นใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย